奋斗是生命的旋律，走向勇敢的歌曲。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์สนะคะ นางสาวลุงทิวาหนูขาวค่ะ
ชื่ออุ้มนะคะ นางสาวววิสาพิลาชัยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ เชื่อได้เลยว่าตอนนี้กลุ่มอาชีพระดับอาชีวศึกษา ในหมวดวิชาที่กำลังฮิตในปัจจุบัน
ฮิตนี่ฮิตแบบไหนคะ
ในแบบที่วัยรุ่นหนุ่มๆ ให้ความสนใจเป็นอันดับต้นๆค่ะ
ใช่ค่ะ และได้ยินข่าวมาว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วัยรุ่นของเราก็ฮิตไม่แพ้ผู้ชายหรือผู้หญิงเลยนะคะ
แล้ววันนี้นักข่าว TOBE ได้เข้าไปเจาะลึกในการเรียนการสอนด้วยนะคะ
ตื่นเต้นแล้วสิคะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ชมกันเลยค่ะ
ตัวนี้นะครับ ในส่วนของเหล็กเราจะตรวจสอบดูรอยต่อแนวเชื่อมนะครับ จุดจบของรอยเชื่อมนะครับ ว่ามีจุดจบที่สวยงามไหมมีจุดจบสองชิ้น ติดกันไหมนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ถ้าจุดจบสองชิ้นมันติดกันได้ดีเนี่ยความแข็งแรงในการต่อการบีบของตัวรถเนี่ยก็จะ ไม่ฉีกขาดนะครับ เหล็กพวกนี้ เราจะตรวจสอบดูความกว้างของแนวเชื่อมนะครับ ความกว้างต้องอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดมิลนะครับ ความกว้างของแนวเชื่อม ต้องเสมอกันทั้งสองฝั่งนะครับ ระหว่างการเชื่อมเหล็กด้านบนกับด้านล่างสองชิ้นงานนะครับ ทั้งสองชิ้นงานเนี่ย
ขออนุญาตถามนะคะว่าผลงานชิ้นนี้คืออะไรคะ
คือการทดสอบฝีมือครับ ต่อไปครับทดสอบฝีมือเกี่ยวกับการเชื่อมรอยเชื่อมว่าเป็นยังไง
แล้วมันสามารถต่อยอดในเวลาที่ไปทำงานหรือฝึกงานได้อะไรคะ
คือ อันดับแรกคือเราจะทดสอบฝีมือก่อนเราจะเอาไปมาต่อ จะ เชื่อมไปหัวท้ายและทีนี้เราจะมาเชื่อม รอยตรง เชื่อมเชื่อมรอยตรงทำให้เหล็กที่อยู่ห่างกันให้มันติดกัน ก็คือ การเชื่อมแบบนี้คือการเชื่อมแบบ ซี โอ ที
และยังไม่หมดเท่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ สายลับและนักข่าว TOBE ของเราก็ได้คลิปฝึกปฏิบัติงานจริงของหนุ่มๆยานยนต์มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกด้วยนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับเกร็ดความรู้สู่งานอาชีพในยุคปัจจุบัน วันนี้อุ้ม
และเฟิร์สขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
พบกับพวกเราสองคนใหม่ทุกวันพุธ และวันพุธหน้าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับกลุ่มวิชาอะไรนั้น
กดติดตามเพจชมรมกันไว้นะคะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ